หงอคงเก่งแค่ไหนหงอคงหรือเฮ่งเจียเป็นตัวเอกในวรรณกรรมเรื่องไซอิ๋วที่บอกเลยว่าแม่งโคตรเก่งทั้งตบเจ้าสมุทรฉีกบัญชีนรกถล่มทั้งสวรรค์เขาก็ทำมาแล้วถ้าพี่จะตบมาขนาดนี้แล้วพี่หงอคงเนี่ยเขาเก่งแค่ไหนกันล่ะเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่พี่แกเกิดมาหงอคงเป็นลิงที่เกิดจากก้อนหินลึกลับบนยอดเขาฮัวกัวซานที่อาบแสงตะวันมามากกว่า 1,000 ปีจนวันหนึ่งก้อนหินได้แตกตัวออกและกำเนิดเป็นปีศาจลิงกึ่งเทพที่มีพละกำลังอิทธิฤทธิ์สูงส่งและมีนิสัยที่โคตรซนซึ่งไอหมอนี่ก็คือลูกพี่ซุนหงอคงของเรานั่นเองต่อมาหงอคงได้ฝึกวิชากับปรมาจารย์ภูเต่าแห่งภูเขาลิงสู้ที่สอนวิชาวิเศษต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิชาแปลงกาย 72 แบบวิชาแยกร่างด้วยเส้นขนตาวิเศษเห็นนะหรือกระทั่งวิชาขี่เมฆวิเศษรวมถึงวิชาต่อสู้ที่ไม่มีใครเทียบได้ทำให้หงอคงมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆอีกทั้งพี่แกยังไปตีกับเจ้าสมุทรแย่งเอาเสาค้ำมหาสมุทรมาใช้เป็นกระบองวิเศษหรือไหนจะเรื่องที่ลงไปยังยมโลกแล้วฉีกบัญชีรายชื่อวันตายของตัวเองทำให้หงอคงเป็นอมตะบวกกับการที่พี่แกขโมยกินท้อสวรรค์และยาอมตะเข้าไปอีก
แม่งโคตรอมตะ
ตอนนี้เรียกได้ว่าลูกพี่หงอคงของเราฟาร์มของจะอยู่ในขั้นไร้เทียมทานเลยก็ว่าได้แต่วีระเกรียงของพี่แกยังไม่จบแค่นั้นหงอคงได้ตั้งตัวเองเป็นชีเทียนต้าเฉินที่แปลว่าผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าและประกาศสงครามกับสวรรค์ต่อสู้กับเทพเจ้าต่างๆทั้งนาจาจตุโลกบาลทั้ง4หรือแม้กระทั่งเง็กเซียนฮ่องเต้ต่างก็โดนลูกพี่หงอคงของเราตบเกลียนมาแล้วทั้งนั้นจนในที่สุดเหล่าเทพบนสวรรค์ได้ไปทูลขอให้พระยูไลลงมาปราบพยศร้ายตัวนี้ลงได้สำเร็จสุดท้ายหงอคงได้โดนฝ่ามือยูไลประทับกดลงบนภูเขาจองจำไว้เป็นการลงโทษถึง 500 ปีจนพระถังซัมจั๋งได้มาปลดปล่อยและพาหงอคงออกเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกยังชมพูทวีปตามเนื้อเรื่องในไซอิ๋วนั่นเองสรุปแล้วหงอคงมีพลังกายที่โคตรแข็งแกร่งตีลังกาได้ไกลกว่า 300 ลี้มีวิชาแปลงร่างได้ถึง 72 แบบสามารถแยกร่างได้ด้วยเส้นขนมีตาทิพย์มีเมฆวิเศษที่สามารถขี่ไปไหนมาไหนได้มีกระบองวิเศษที่สามารถยืดหดได้เป็นอมตะและตบเทพทั้งสวรรค์ชั้นโลกียะได้นั่นเอง